สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Stickman War ทู Odyssey นั่นเองนะครับผมเขาว่ากันว่านะครับเกมนี้นี่เหมือน Stick War Legacy นะแต่ว่าภาพจะสวยกว่านะครับกราฟกราฟิกอะไรนี่พัฒนามากกว่านั่นเองนะ แต่ว่าคอนเซปต์เกมนี้คล้ายๆกันอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับผมเปิดเกมเข้ามามีอะไรมากมายหลายอย่างครับโอ้โห เยอะเหมือนกันเนี่ยมี achievement ครับ ที่ให้เราเล่น unlock ความก้าวหน้าต่างๆนะครับมี Main City อ๋อสร้างเมืองได้เหรอเนี่ย ไหนลองดูก่อน อัปเกรดอ๋อต้องมีหินสามร้อยนะครับเรายังไม่มีสักอันเนี่ยครับยังไม่มีหินสักก้อนเลยนะครับแต่เรามีเพชรฟรีสามารถ แลกได้นี่นาลองแลกดูแล้วกันนะครับ โป๊เข้าไปทีนี้ไป Main City เอ่อ Main City level หนึ่งนะครับ จะสามารถเพิ่มจำนวนประชากรที่ใช้ในการต่อสู้ได้เอาลองดูครับ อัปเกรดเข้าไปอ๋อต้องการ barrack ต้องอัปเกรด barrack ก่อนเหรออ่า barrack นะครับจะเพิ่มความสามารถของ unit ลองดู อัปเกรดเข้าไป โอ้มีนับเวลาถอยหลังไงเออมีสร้างมงสร้างเมืองด้วยนะครับ ที่ร้านค้าครับผมตรงนี้ก็จะมีอะไรต่างๆมากมาย เสริมประสิทธิภาพของ unit ของเรานะครับผม เรายังไม่มีอะไรมาซื้อตอนนี้ออกไปก่อน โอเคตรงนี้ก็คงยังไม่มีอะไรเดี๋ยวไป battle นะครับ แผนที่นี้คุ้นมากครับ มีป่าไม้ มีน้ำแข็งและมีมีลาวาโอ้โหชัดเจนโอเค Vinland ครับจาก Woodland ก็เป็น Vinland ภารกิจที่หนึ่งครับ Eagle Eye Canyon ครับไหนลองเซ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องใช่ไหม มีคนมากดขี่ข่มเหง miner ครับ จับไปเป็นทาส แล้วก็มีฮีโร่คนหนึ่งครับวิ่งเข้ามาเอาไม้หวดเข้าไปครับเรียบร้อยปฏิวัติ เริ่มจากการสร้าง miner สร้าง miner ก่อนสร้างซอสวาดครับ ลองเอาไปบุกดูมันชื่อซอสวาดใช่ไหมเนี่ย เรายังไม่รู้ชื่อ unit เขานะครับว่ามันชื่ออะไรนะ สามารถบังคับได้ครับกดการ์ดก็ได้นะ แต่การ์ดนี่จะจะเดินช้าหน่อยคือซอสวาดเราแบบวิ่งเร็วมากอะ <laughs> จุกสบายเลย ชูไปหนึ่งทีครับ แทงไปหนึ่งทีโอเคตายไปครับเอาคนเก็บแร่มาดีกว่าครับชึกเอาไม่โดนอ่าเดี๋ยวค่อยๆตี แจ๊ะเข้าไปเรียบร้อยโอ้โหตีหลังทีเดียวตายเลยเหรอ อ่าตีป้อมครับตีป้อมตีป้อมตีตู่เลยครับหวดอ้าวทำไมมันหวดไม่ได้ล่ะ เอาใหม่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 ชึกอ่าได้แล้วได้แล้วโอเคใช้ได้ภาพสวยครับภาพสวยเรื่องของภาพสวยนี่ยืนหนึ่งเลยครับภารกิจแรกก็ไม่ยากอะไรเท่าไหร่ครับ ยังไม่มีอะไรยาก จบไปก่อน โอเคง่ายๆอ๋อปลดล็อกนักธนูนะครับก็สามารถที่จะเลือกใช้นักธนูได้เหมือนกันจบภารกิจที่หนึ่ง Eagle Eye Canyon ครับมาที่ Hunting Plain นะครับอ้าวอัปเกรดได้แล้วครับผม อันไหนไหนไหนลองดูสิโอเค พอเล่นเสร็จจะได้เพชรนะครับ ทีนี้ก็เอาเพชรมาอัปเกรดตัวละครได้ โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นเป็นนักธนูนะครับ ชึก โอเค ตายเป็นหนึ่งก่อน แต่นักธนูมันวิ่งเร็ววะเนี่ย จุกทีนึงหายเลยครับ ชึก โอเค ตาย โอ้โห มากันเยอะมาก เราสามารถจุกทะลวงมาได้แบบนี้เลยไหม ก็ได้อยู่นะ อ้าว เฮ้ย ไปยิงไปทางไหนแล้ว โอ้ ตายเลยครับ อะไรกันเนี่ย ระบบการยิงค่อนข้างลำบากนะครับ ค่อนข้างที่จะยากอยู่ อ้าว ชนะแล้วเหรอ เอ้า เฮ้ย ชนะเราเรายังไม่รู้ตัวเลยนะครับ ทีนี้เราต้องบุกตีปราสาทแล้วเหรอ ทำไมมันเร็วจัง Blade Castle นะครับ ปราสาทนักดาบนั่นเอง เราเอาไปที่ การอัพ Swordsman ก่อนดีกว่านะครับ โอ้ เราคือทหารจากต่างแดน เรามาเพื่อช่วยคุณ ให้เลือกมาหนึ่ง unit เพื่อที่จะทำลายศัตรูของคุณ เอาใครดีครับ นี่ดีกว่า นี่ น่าจะเป็น Magic Q นะ เป็นจอมเวทนะครับ เอาจอมเวทมาเล่นดีกว่าครับ ส่วนฝั่งเราก็เอา Swordsman ไปไล่จุกชาวบ้านเขา ดูว่าเขามีอะไรบ้าง ฝั่งนู้นก็เป็นนักดาบมาเหมือนกันนะครับ ชึก กัน กันแล้วตีได้ไหม ช้ากว่าเขาหนึ่งจังหวะนะครับ อุ้ยเขาอึดว่ะ เขาอึดครับ เขาอึด เราก็สามารถใช้วงใช้เวทได้นะครับ แต่มันก็ไม่ยากถึงขนาดต้องใช้เวทนะ เรายังพอเล่นได้อยู่ โอเค ทีนี้เราไปไล่จุกชาวบ้านชาวเมืองเขาครับ โอ้โห จุกขาดครับ สบายๆ ชึกเข้าไปหนึ่งทีตายไปแล้ว มันเคลื่อนที่เร็วไปนะครับ โอเค ตายไปอีกหนึ่ง สบายๆครับ เราวิ่งเร็ว เราวิ่งเร็วมาก เรา เราวิ่งเร็วมาก เร็วจนแบบมันตามเราไม่ทัน โอเค ฆ่ามันไปครับ เฮ้ย วิ่งเร็วไปเปล่า มันวิ่ง วิ่งเร็วจนโกงนะเนี่ย เราแบบ มันตามเราไม่ทันเลยนะ จุกสบายครับแบบนี้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ชึก อ่าฮ่า ตายหมด โอเค สบายแล้วครับเราทีนี้ เรามีจอมเวทมาหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวเราบังคับจอมเวทดูว่าจะเป็นยังไง สามารถที่จะโจมตีได้ บึ้มแบบนี้ครับผม แล้วก็สามารถเสกลูกน้องได้นะครับ ไอ้ลูกน้องของเราก็คือไอ้พวกที่วิ่งอยู่ข้างหน้าเราสองตัวนั่นแหละ มา บึ้มบึ้ม บึ้มเวทเข้าไป มันไม่ค่อยจะสร้างความเสียหายกับป้อมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ เฮ้ย เข้ามา เข้ามา พี่เข้ามา ลองเวทดูครับ ลองเวทดู บึ้มเข้าไป โอ้โห หาย โอ้โห แล้วนักเวทวิ่ง วิ่ง วิ่งเร็วมาก โอ้โห นักเวทยังจุกได้อะบอกเลย ต้องดูว่าคนยักษ์จะโกงขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดจอมเวทยังโกงขนาดนี้นะครับ โอ้ตอนนี้เครื่องเริ่มกระตุกแล้วครับ พอ unit เยอะๆ ภาพมันสวยจัด กระตุกเลยทีเดียว ซึมเข้าไปครับผม ปล่อยสายฟ้าครับ แล้ว cooldown เร็วด้วยครับ อือหือครับ น่าจะจบครับแบบนี้ ทำไมเราไม่เอาซอสมง Swordsman อะไรมาบ้างครับ ป้อมทำไมป้อมมันอึดอย่างเงี้ย อึดมากเหรอป้อมโดนสายฟ้าเข้าไปครับ โอเคชนะครับ น่าจะชนะแล้วแหละ โอเคใช้ได้ใช้ได้ พอ unit มาเยอะๆนี่มีปัญหานะครับ กระตุกอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้พี่อาร์มีความรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปอัพอะไร Swordman แล้วนะครับ มาอัพเจ้าคนเก็บแร่ดีกว่าครับ น่าจะดีกว่า อัพ pickaxe เป็นหนึ่งครับ พอละ เอาไปทาง pickaxe ก่อน โอ้ คราวนี้มี Shadow Swordsman ด้วยครับ ลองเอามาใช้ดูครับ ว่าจะเป็นยังไง อาจจะเป็น skin นะครับ เดี๋ยวลองใช้ดู นี่คือ Shadow Swordsman นะครับ แทงก่อนหนึ่งทีแล้วกัน โอ้โห ตีแรง ตีโคตรแรง เท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวลองตีข้างหลังดูนะครับ โชสองร้อยแปดสิบแปดครับ พระเจ้าช่วย โคตรแรง อันนี้ตีป้อมตีป้อม ยี่สิบแปด เจ็บนะเนี่ย ลองกระโดดตีป้อมดูครับ โชสิบสองครับ ไม่แรงเท่าไหร่ อ๋อ คราวนี้มาเป็น Spearton ครับ ฟันหน้าเข้าไปทีเดียวตายเลยโถย หูปาหอกได้ด้วย หืม ฟันจากข้างหลัง นี่ครับ หันหลังเรียบร้อยร้อยสามสิบแปด damage โอ้โห skin นี้แรงครับ แรงโกงมาก เฮ้ย โกงไป อย่างนี้โกงไปถอยกันมานิดนึงครับ อือหือ การปาหอกของ Spearton ของ Spearman นี่มันเป็นอะไรที่ร้ายแรงมาก มาแล้วครับ ฝั่งนู้นครับ พยายามเอา Spearman ออกมาสู้กับเรา Spearman สู้กับเราแต่ว่า สู้เราไม่ได้หรอก เราคนเยอะกว่า มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะครับผม จบแล้วมั้ง จบครับแบบนี้แต่ยอมรับว่า skin เยอะภาพสวยนะ ภาพสวยภาพสวย ชอบเลยอะ ชอบภาพมันเลยแต่ว่า โอ้โห เวลา unit มาเยอะกระตุกเหมือนกันนะ โอ้ เขาใช้คำว่า hoplite ครับผม โอเค โอเค ภารกิจถัดมานะครับผมคือ Shimmering Tower ไหนดูซิจะเป็นยังไง โอ้ นี่มีทหารหน่วยใหม่มาครับ Hoplite แต่เราจะอัพคนเก็บแร่ก่อน ต้องการ unit ไหนมาช่วย ขอยักษ์มาสิ ตอนนี้เราก็สามารถบังคับ hoplite ได้แล้วนะครับ แทงได้แบบนี้ กางโล่ได้ แล้วก็ปาหอกใช่ไหม โอเคปาได้ครับ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 พี่พี่พี่ก็โหด ปาหอกก็ดีกว่าครับ เฮ้ย มันปาได้เรื่อยๆนี่ เอ้า สบายครับแบบนี้ อือหือ สนุกแล้ว สนุก CatZGamer แล้วครับ มันปาหอกได้เรื่อยๆ ไม่มี cooldown ด้วย ปึ๊บ โชยัดหน้าเข้าไป เอ้า ฝั่งนู้น อ๋อ โอเค มาเป็น wave เราเอาคนยักษ์ดีกว่าครับ มาละ คนยักษ์เรามาละ เขาจะบุกมาไหม ยังไม่บุกครับ เขา stack stack ไอ unit อยู่นะ เข้ามาแล้วครับ คนยักษ์เรามาหรือยังครับ โอ้ คนยักษ์เดินช้ามากครับ เราต้องบังคับคนยักษ์ โอ้โห บังคับเองก็ยังเดินช้าอยู่ ฝั่งนู้นเป็นยังไงครับ อือหือ ซัดกันนัวเนียครับผม เราต้องทำการกระทืบพื้น ตุ้มเข้าไป ไม่ได้โดนใครเลย เดี๋ยวเรานำทัพเอง วืบ กระทืบพื้น หายไปเป็นฝูง หวดเข้าไปอีกทีหนึ่ง เอ่อ รู้สึกว่าคนยักษ์ของเรานี้จะฮีลได้หรือเปล่าครับ เมื่อกี้มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ อาจจะไม่ได้ฮีล อาจจะไม่ได้เป็นการฮีล เอ่อเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ มาให้กระทืบทีนึงเด้ บึ้มเข้าไป เหมือนมีฮิลขึ้นมาหน่อยๆนะ หลังจากใช้ skin อ่า skill กระทืบพื้นนะครับ เหมือนจะมี heal เหมือนกัน โอเค จบ ใช้ได้ใช้ได้ ในด่านวินแลนด์จะมีภารกิจอยู่ ยี่สิบ ภารกิจนะครับ ตอนนี้เราก็เล่นไปแล้ว ห้า ภารกิจเนาะ โอเค เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาเล่นต่อกันอีก ห้า ภารกิจนะครับผม โห กว่าจะบุกไปถึงปราสาทตรงนี้น่าจะยาวนานพอสมควรนะครับแล้วผมสำหรับวันนี้นะครับพี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stickman War 2 Odyssey ครับต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม